Skill 1 ใช้ 1 ทอง แลก 2 ดาบเงิน skill 2 โจมตี monster ที่อยู่ในรัศมี 3 ช่อง ด้วย 1 ดาบเงิน ทอย 1 เต๋าให้ได้ 5 6 คือติดโจมตี double ให้เปิดการ์ดผลต่อสู้ 2 ใบ ทำตามผลทีละใบ ถ้าทอยไม่ได้ เปิดแค่ 1 ใบ skill 3 teleport ตัวละครไปที่ช่องโจร หรือช่องปล้นในรัศมี 6 ช่อง และปล้นโดยใช้กฎพิเศษของโจรคือ โจรผู้ปล้นมีการ์ดกี่ใบก็ได้ ส่วนเป้าหมายผู้ถูกปล้นต้องมีการ์ดมีจำนวน 7 ใบขึ้นไป
Skill 1 ใช้อะไรก็ได้ 2 ชิ้นแลกกับแคมป์ skill 2 ไปที่หีบสมบัติในรัศมี 2 ช่อง แล้วใช้ 1 ทองแลกกับการเปิดการ์ดหีบสมบัติ 2 ครั้ง skill 3 teleport ตัวละครไปที่แคมป์จุดใดก็ได้ในรัศมี 6 ช่อง แล้วหยิบเสบียงหนึ่งอย่างฟรี หากตัวละครมีคิวครอบครองแคมป์อยู่ เมื่อใช้ skill 3 จะได้เสบียง 2 ชิ้น
Skill 1จัดโปรโมชั่นดาบพร้อมชุดปฐมพยาบาลในราคา4ทอง ขายในส่วนกลาง skill 2จ่าย1ทองเพื่อใช้ทองในการโจมตี monster ในรัศมี4ช่อง ไปที่ monster ตัวนั้นแล้วเปิดการ์ดผลต่อสู้สีแดง skill ที่3พ่อค้าสามารถ teleport ไปที่ร้านค้าใดก็ได้ที่อยู่ในรัศมี6ช่องแล้วซื้อขายแลกเปลี่ยนตาม rate ราคาที่กำหนดไว้
Skill 1สามารถใช้อะไรก็ได้ที่ราคา1ทอง แลกกับโชค Skill 2หากอาตมาบาดเจ็บ เมื่อทอย1เต๋าเพื่อเดินตัวละคร ถ้าทอยได้4 5 หรือ 6 แต้ม จะรักษาอาการบาดเจ็บ1แต้มทันที ในขณะที่รักษาแล้ว อาตมายังเดินได้ตามแต้มที่ทอย Skill 3อาตมาสามารถ teleport ตัวละครไปยังช่องใดก็ได้ที่เป็นช่องว่าง จากนั้นเดินตามแต้มที่ทอยได้ และทำกิจกรรมต่อได้ อาตมาสามารถใช้ลาได้ด้วยใน skill นี้
Skill 1ใช้1ทอง แลกดาบและชุดปฐมพยาบาล Skill 2 ไปที่ถ้ำที่อยู่ในรัศมี 3 ช่อง แล้วจ่าย 1 ดาบเงิน เพื่อลงผจญภัยใน mini dungeon ให้เปิดการ์ดต่อสู้สีแดง และทำตามผล จากนั้นค่อยเปิดการ์ดสีเหลือง Skill 3 teleport ตัวละครไปที่เหมืองในรัศมี 6 ช่อง แล้วได้ขุดหาทองฟรี 1 ครั้ง โดยไม่ต้องจ่ายดาบเงินให้กับคนเหมือง
Skill 1 ใช้ดาบเงินและทอง แลกดาบทองกับส่วนกลางได้ Skill 2 พุ่งโจมตี monster ที่อยู่ในรัศมี 2 ช่อง ตัวใดก็ได้ฟรี ให้เคลื่อนย้ายตัวละครไปที่ monster ตัวนั้นด้วย แล้วเปิดการ์ดสีแดง โดยไม่ต้องจ่ายดาบเงิน Skill 3 teleport ไปจุดต่อสู้ mini boss หรือจุดทางเข้าร้านค้าพิเศษในรัศมี 6 ช่อง ถ้ามี mini boss ไม่สามารถเลี่ยงการโจมตีได้
หมายเหตุ สังเกตที่ skill ที่เป็นพื้นสีขาวและสีเทาสีแดง ถ้า skill ที่มีพื้นสีขาวจะสามารถใช้แล้วเดินต่อได้ แต่ถ้า skill เป็นพื้นสีเทาและสีแดง จะไม่สามารถเดินตัวละครต่อได้ เฉพาะอาชีพนักบวชที่ทุก skill มีพื้นสีขาว นักบวชสามารถใช้แล้วเดินได้ต่อทุก skill